สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว โอเค มาฟังกันเลย ฝากกด Subscribe กดติดตามข่อยแหน่ ผู้ใดทันได้ติดตาม กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ข่อยแหน่เด้อ จ้า มาฟังกันเลย น้องนี่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่โรงแรมแหม เป็นเชฟ ผู้บ่าวเพิ่นน่ะก็เป็นเชฟคือกัน เพิ่นมาพ้อกันอยู่นี่แล้วเพิ่นก็จีบกันมักกัน อยู่ไทยนี่ประมาณ 6 ปี เขาย้ายมาอยู่นำกันเด้ เขาก็แต่งงานจดทะเบียนกัน ทีเนี้ยผู้ชายน่ะเขาก็เลยแบบ พอเขาหมดสัญญาเขาก็เลยอยากกลับประเทศเขาเป็นสวิส ก็เลยว่าจะไปสร้างครอบครัวอยู่พุ้น ซึ่งเขาอะอยากมีลูกมีเต้าเด้ น้องก็บ่เคยมีลูก ผู้ชายก็บ่เคยมีลูก เป็นโสดทั้งคู่ แล้วก็มีแพลนกันว่าจักอายุจัก 30 ก็จะเริ่มปล่อย ก็ซึ่งเริ่มปล่อยว่าให้มีลูกนะ ก็ปล่อยมาแล้วเด้ ก็ทันได้มี ก็พอไปอยู่พุ้นเนาะ น้องก็ไปเรียนภาษา ไปเฮ็ดงาน ผู้ชายก็ไปเฮ็ดงานนะ สองคนนี้เขาอายุส่ำกันเด้ ผู้ชายเนี่ยจะเป็นน้องเดือน ก็ไปเฮ็ดงาน เขาก็จะมีหมู่มีพวกมาหากันตลอดแหละ หมู่พวกแต่ละคนนี่ก็นิสัยดี แล้วก็ซึ่งบัดทีเนี่ย มีอยู่ครั้งหนึ่ง เพิ่นพากันไปเล่นซุมสกีนี่แหม บัดนี้แฟนน้องอะ ก็คือแบบว่าประสบอุบัติเหตุ เฮ็ดให้แบบว่าขาเขอนี่คือแบบว่ามันย่างบ่ได้คือเก่า มันเป็นกะเผลก แล้วก็เฮ็ดให้แบบแฟนน้องต้องแบบว่า อิหยังก็นั่งรถเข็น แฟนน้องก็ใช้ชีวิตอยู่จั่งซั้นเด้ บัดนี้น้องก็บ่มีความคิดว่าสิเลิกกับสามี เพราะว่าก็ฮักสามี ก็อยู่นำกันไป สามีเพิ่นก็คือแบบว่าคนป่วยมันก็น้อยใจเนาะ ก็สิเว้าตลอดว่า ถ้าเธอยังมีอนาคต เธออายุยังน้อย เฮาเพิ่ง 31 กัน แต่เธอจะมีคนอื่น ฉันก็บ่ได้ว่า ถ้าเธอจะทิ้งฉันจั่งซี้นะ แต่เจ้าของก็ไห้ ไห้ บ่ได้มีความคิดว่าจั่งซี้ เจ้าของก็โอเค แต่ว่าช่วงล่างเขาก็ยังใช้ได้อยู่เด้ ก็เลยว่า เออ อยากมีลูกกัน อยากมีลูก เขาก็แบบว่า เขาก็ยังนอนนำกันปกตินะ เวลาเขาอยากมีหยังเขาก็มี อันนี้ก็ หลังจากที่เขาปล่อยมาน่ะ เขาก็เริ่มปล่อยตั้งแต่ 30 แล้วมาปีกว่า 31 32 มันก็บ่มี ผู้หญิงก็ไปทำงานปกติ ซึ่งผู้ชายน่ะ เขาก็อยู่บ้านนี่แหละ อยู่บ้านเขาก็เฮ็ดแบบ เขาก็หางานที่ว่าเป็นทางออนไลน์ เขาก็หาเฮ็ดงานนั่นนี่ เขารับสอนแบบสอนทางออนไลน์ เปิดคลาสสอนจั่งซี้นะ ว่าเพิ่นว่าสอนเฮ็ดอาหารนั่นนี่ ก็พอได้แก้เหงาของเขา เขาก็หาแนวนั้นเฮ็ด ก็เรื่องเงินนี่ก็คือบ่มีปัญหา แล้วหมู่เขาก็จะมักมาหาตลอดเด้ หมู่เขาก็ฮักกันบ่ถิ่มกัน แล้วก็จนมามีมื้อหนึ่งที่ได้มาเว้าให้ฟังนี่ หมู่กันคนนี้ก็คือคบกันมาช่วงรู้จักกันช่วงเรียนมัธยม ว่าซั่น ก็สิมาประจำ แล้วก็น้องกับแฟนน้องมีหยังก็สิมักปรึกษาหมู่คนนี้ อันนี้หมู่คนนี้ มื้อนั้นมันมีแบบเขาก็จัดงานกัน จัดงานปาร์ตี้ น้องกับแฟนก็ไป ก็พากันไป แล้วก็ซึ่งเขาขับรถไป ซึ่งเมืองนอกหมู่เจ้าก็จะเห็นอยู่เนาะ มันสิแบบว่า คือหมู่เจ้าเคยเห็นในคลิปบ่ที่ว่ารถแล้วก็แบบผู้คนที่ว่าถึงเป็นพิการมันก็ขับได้แหม เขาเฮ็ดมาเนาะ ก็ขับไป แล้วก็อยู่ในงาน งานเลี้ยงมันก็มีหลายคนอยู่ ก็น้องก็ดื่มก็หยังอยู่ แล้วก็คือเลยมาคุย น้องก็เลยแบบว่าคนมันหลาย ก็มื้อนั้นแฟนน้องก็กินก็เมา น้องก็บ่ได้ว่าเนาะ แบบว่าน้องฮู้อยู่ว่าเขาเครียด เพราะว่าจากคนที่ว่าขาดีๆ แล้วมาเป็นจั่งซี้เนาะ น้องก็เลยปล่อย น้องก็แบบว่า เออ คนมันหลายก็เลยออกมาแบบว่ารับลมจักหน่อย น้องก็เลยมานั่งอยู่หมู่ของผัวนี่ คนที่สนิทเนี่ย เอา ทอยนี่ สมมุติชื่อว่าทอย ชื่อสมมุตินะ ชื่อว่าทอย ทอยก็เลยตามออกมา ทอยก็เลยมาคุยนี่ ซึ่งน้องทอยก็มาถามนั่นถามนี่น้องละ น้องก็เลยแบบว่า น้องก็ระบายอยู่ว่า น้องก็เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟัง เพราะว่าเมาเนาะ ก็อึดอัดเว้ากัน เว้าเรื่องแบบปัญหาในบ้าน ปัญหาที่ทำงานแหน่หยังซี้นะ บางทีน้องก็ว่ากลับมานี่แฟนน้องก็หงุดหงิด เพราะว่าแฟนน้องต้องอยู่บ้านตลอด แล้วยามไปไสจั่งซี้เขาก็ต้องไปกับน้อง แม่นอยู่แฟนน้องอะขับรถเองได้ ที่แบบรถสำหรับคนพิการ แต่ว่าก็คือเขาก็อยากให้น้องไปนำจั่งซี้นะ บางทีอะน้องกลับมาจากเฮ็ดงาน น้องว่า เว้าให้ผู้ชายให้ทอยฟังเลยว่า บางทีกลับมาจากเฮ็ดงาน แล้วก็แฟนน้องซึ่งเขาอยู่บ้านเบิดมื้อ เขาอยากออกไปข้างนอก แต่ว่าน้องบ่อยากออกไป เพราะว่าน้องเฮ็ดงานมันเมื่อยแล้ว กลับมาก็อยากพัก อยากอยู่บ้าน แต่ว่าแฟนน่ะ มันก็ให้ทะเลาะกันเป็นปัญหานี่แหม ก็ซึ่งทอยก็ย่างมา ทอยก็เอาเบียร์ให้กินล่ะ ก็กินเบียร์กันก็คุยกันหลายอย่าง น้องก็ระบาย ระบายแล้วน้องก็ไห้เนาะ เทิงไห้เทิงเว้าว่าซั่นมื้อนั้น อันที่นี่ทอยก็เลยมาปลอบ มาปลอบน้อง ทอยก็แบบว่ากอดน้องนั่นแหละ กอดน้องนี่ก็ บัดนี้ไปมาๆ น่ะ น้องเลยมีกันอิหยังกับทอยแหม มีกันอยู่งานเลี้ยงล่ะ คือมันเป็นแบบว่า มันเป็นแบบสวนแหม เออ ปานประมาณพุ่มไม้จั่งซี้มามี น้องว่ามีอิหยังกันเลย แล้วก็คือบ่ได้ป้องกันพร้อม แล้วก็พอมีอิหยังกันแล้วแบบว่า ทุกคนแบบว่าน้องก็เต็มใจเด้ มื้อนั้นน้องว่า คิดว่าแม่นว่าเจ้าของเมา เจ้าของก็เต็มใจ เพราะว่ามันด้วยความว่าเหงา ว่าความที่ว่ากับผัวน่ะก็บ่ค่อยได้นอน แต่ว่าก็นอนอยู่ แต่มันก็เป็นด้วยความว่า ความเหงา ความน้อยใจ ความนั่นความนี่ แล้วก็ทอยมาปลอบ ก็เลยมีอิหยังกัน บาดนี้ก็เข้าไปในงานก็พาผัวกลับไปปกติ แล้วซึ่งบัดเนี่ย พออันนั้นต่อมาล่ะ มารู้โตประมาณว่าสิ2 เดือนรู้ว่าเจ้าของท้อง แต่ว่าจากที่ว่ากับทอยอะน้องก็ยังนอนกับผัวน้องปกติอยู่เด้ ที่นี่น้องน่ะบ่ได้บอกทอยดอกว่าน้องท้อง แต่ว่าบอกผัวว่าเจ้าของท้อง ซึ่งผัวก็ดีใจ ดีใจคักเลยว่า เออ เธอแบบว่าจะมีลูกแล้วจั่งซี้นะผัวก็บ่ได้คิดหยังผัวคิดว่าเป็นลูกของผัว แต่ว่าโตน้องมาเนี่ยน้องก็เลย ซึ่งผัวนี่ก็โทรไปบอกทอยบอกหมู่ผู้นั้นผู้นี้นะทอยก็เลยแบบมาหาน้องทอยก็เลยบอกว่า ก็เลยถามน้องแล้วว่า มาไล่เบิ่งแม่ทอยคิดว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของทอย เจ้าเข้าใจบ่แล้วก็ทอยอยากได้น้องในบาดนี้ ซึ่งอ่ะน้องอ่ะบ่อยากได้ทอยแหมน้องอยากได้อยู่กับผัวแหมปัญหามันเลยเกิดเพราะว่าทอยก็บอกว่าทอยจะบอกผัวน้องแต่น้องบอกว่าขอร้องว่าอย่าบอกเพราะว่าน้องก็ยังบ่รู้เพราะว่าหลังจากนั้นมาอีก3มื้อ4มื้อคือน้องก็นอนกับผัวแหมทอยก็เลยบอกว่าเธออาจจะเป็นหมันแต่ว่าน้องคิดว่าบ่ได้เป็นหมันแต่ว่าคิดเองอะนะเพราะว่าทอยก็ใส่เข้ามา เธออยู่กับเขาหลายปีแล้วก็เธอบ่ท้อง แต่ว่าเธอมีหยังกับฉันเทื่อเดียวอะเธอท้อง แล้วก็ทอยนี่แบบว่าอยากให้น้องไปตรวจแหมแล้วน้องบ่อยากไปเพราะว่าแม่นหยังว่าติน้องย้านมันเป็นลูกทอยซึ่งน้องจะรับความจริงบ่ได้บ่อยากให้รู้เพราะว่าน้องอะอยากให้เป็นลูกของผัว ซึ่งตอนนี้น้องก็เว้ากับทอยว่าขอร้องได้บ่ว่า อย่าทำอย่างนี้กับฉัน อย่าทำอย่างนี้กับฉัน เพราะว่าฉันอยากอันนี้ทอยก็เลยต่อรองว่าถ้าจั่งซั้นให้เธอแบบว่า ไปมีหยังกันอีกแหมน้องก็เลยไปนอนนำกันกับทอยอีก เออ ไปนอนอีกเทื่อนึงก็แบบว่าสัญญาที่จบ ทอยก็บอกว่าจบก็สิบ่มีอีหยังอีกก็ก่อนจะเว้ากันน้องก็นอนเด้น้องก็แบบว่านอนข่อยเลยบอกข่อยก็เว้าอยู่ว่าโตต้องเต็มใจเด้ที่โตไป เพิ่นก็บ่ปากแหมเพิ่นก็อึ้งเพิ่นก็บ่ปากก็คือแบบว่าพอมีอิหยังกันอีกบัดเนี่ย แต่ว่า จากมื้อนั้นมาก็คือท้อง4 เดือนแล้วทอยก็ยังบ่ได้เว้าถึงแต่ว่ามันเป็นความกังวลใจของน้องเพราะว่าทอยอะทอยอยากได้ลูกทอยบ่มีแฟนเด้ทอยไม่มีเมียไม่มีแฟน แล้วก็คือกับทอยแบบ แวะเวียนมาหาซื้อนั่นซื้อนี่มาให้กินเรื่อยๆทำแบบว่าเป็นห่วง แวะมาเยี่ยมบ่อยๆเอานั่นแล้วก็บอกว่าบำรุงเด็กน้อยในครรภ์จั่งซี้นะซึ่งน้องก็ย้านแบบว่าย้านผัวน้องสงสัย เออน้องก็เลยมันเป็นความผิดพลาดของเจ้าของ ข่อยก็เลยถามอยู่ว่าคิดว่าเป็นลูกไผน้องก็ว่าบ่รู้บ่รู้ว่าเป็นลูกไผแต่น้องก็เลยบอกว่ามันเป็นไปได้บ่ที่ว่า มันจะเป็นลูกของผัวน้องแหมแต่ว่าน้องอยู่นำกันมานี่น้องมาบ่ได้คมมานี่แบบว่า3 ปีมันก็บ่ท้องแหมบัดพอมานอนนำทอยเทื่อเดียวมันท้องแหมน้องก็เลยบ่แน่ใจแต่ว่าน้องว่าแต่ว่าสามีน้องก็คือบ่ได้สงสัยเลยเดะ เพราะว่ากับทอยนี่คือเขากับเพื่อนรักกัน เขาบ่ได้สงสัยได้หยังเลย ที่มาบ่อยๆ จั่งซี้ บางเทื่อน้องทำท่าเว้าว่า เออ ฉันบ่อยากให้ทอยมา เป็นหยังคือมาดูแท้ ผัวน้องก็ว่าคิดมากแบบว่า ถ้าลูกคลอดออกมา ทอยก็อยากเป็นพ่อทูนหัวแหม ของลูกเพิ่นนี่แหม ซึ่งแบบว่า ผัวน้องก็ยินดีแหม สิให้เป็นพ่อทูนหัวจั่งซี้นะ เออ ยินดีแบบแฮปปี้มาก เพราะว่าเขาฮักทอย ทอยก็เป็นเพื่อนสนิทเขาแหม เอา น้องก็ว่า โอ้ย ยาย อยากหนีกลับไทยเลย ว่าซั่น ลองเว้าเล่นๆ กับเขา เขาก็ว่า บ่ ลูกต้องอยู่นี่ เธอต้องอยู่นี่ สิกลับเฮ็ดหยังไทย เฮาต้องทำมาหากินอยู่นี่แหม แล้วซึ่งแบบ ซึ่งผัวเขาก็บอกว่าเรื่องการเงินการหยังเขาก็บ่ได้มีปัญหาแหม ถึงเขาจะแบบว่าพิการ เขาก็ยังหาเงินได้แหม ทั้งผัวทั้งเมียแหม เออ น้องก็เลยว่ามันเป็นความรู้สึกผิด ย้านเรื่องมันแตก เรื่องของเรื่องอะ ถ้ามันแตกแล้วมันสิโป๊ะใหญ่ มันสิเป็นแบบคักแหม จักสิว่าจั่งใดแหม เอา ผู้ใดคิดว่าจั่งใด ผู้ใดก็ให้แบบว่า ให้ความคิดมาแหน่ คันสิไปสารภาพกับผัวก็บ่กล้าแหม น้องเดาผลที่จะเกิดขึ้นบ่ได้ น้องก็เลยบ่กล้าไปสารภาพกับผัว เอา หมู่เจ้าคิดว่าจั่งใด คอมเมนต์มาจ้ะ คอมเมนต์มา ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากช่องฉันหามาเล่าบายยายแอร์เด้อจ้ะ อีกช่องเด้อจ้ะ เอา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ